มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ดูดูต่อครับ ตอนนี้คะแนนน่าจะอยู่ที่ห้า
อ่ามาแล้วฮะวัดตะกล้องหนึ่งสัมภาษณ์นิดนึง
ห้าต่อศูนย์
ตกรอบยังครับ
คู่นี้ทุกคู่ครับคือน็อกเอาท์สิบเอ็ดแต้ม
อ่าเข้ารอบแปดทีมนะครับโอ้โหนี่วัดตะกล้องเข้ารอบแปดทีมแล้วนะฮะ
ลูกนี้ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือหลุด น่าจะเปลี่ยนนะ
สาธุครับส่งมอบนะครับ ครับผมสู้ๆนะฮะ ตอนนี้เรายังเหลือตุ๊กตานะครับ
จะจะให้ดูลูกตีของพี่แจ็คสุพรรณ
ขออนุญาตใช้เสียงนะครับ ประเภทคู่ยุวชนชายหญิงนะครับ ส่งตัวแทนจับฉลากนะครับ
ปล่อยมา เขาตีตรงจริงๆตีปล่อยมาตรงมาก
ทสี่ทีมที่สองและทีมที่สาม
ดูทีมน้องกอย่า
วัดตาก้อง เขาสามยอดทีมที่สาม
จะมาดูระยะ การตก
สามโคกทีมที่หนึ่ง
ลูกครับ ดูลูกเข้า ทีมน้องกอย่า ตั้งท่า เข้าสวยครับลูกนี้
ประเภทคู่หญิงนะครับน้องเมเมย่าทีมที่สองมายังครับน้องเมย่า
เขารอให้อีกสนามหนึ่งเล่น
พีดับเบิลยูครับมายังครับ
พี่เปียกอำนาจเตะ
ประเภทคู่หญิงดิวิชั่นสองนะครับประเภทคู่หญิงดิวิชั่นสอง น้องเมย่าทีมที่สอง
ดู
พี ดับเบิลยู
แจ็คสุพรรณจะตีลูกนี้ครับดูนะ ปล่อยมา
ก่อนจะจับ
โดนเต็มเลยครับ
ไมโครเวฟนะครับเรายังมียูนิ
น้องก็ยากเข้ามาลูกนี้หลุด
มายังครับตชดประเภท
อ่าโอ
ครับ
ดิวิชั่น
เคครับ
สองคู่หญิงนะครับ
ครับผมพร้อม
เข้าไปตองลูกนี้หลุดเสียเปรียบเยอะเลยครับลูกตอนนี้
เดี๋ยวรอท่านประธานนิดนึงนะครับ ท่านประธานติดภารกิจด่วนครับตอนนี้เดี๋ยว
ลูกนี้ลูกเข้าก็ยังไม่เปลี่ยนอีกครับ
รอท่านประธานสักครู่นะฮะ เรา
มอเกษตรครับ
โอ้ พี่บาลัยจะเข้าคมครับลูกนี้สวยมากครับ ดึงลูกอยู่ เดี๋ยว ได้ดูลูกตีของพี่แจ็คอีกลูก แจ็คสุพรรณมือหนึ่งของโลกนะ โอ้โหนี่เห็นเบี้ยวครั้งแรก
ทีมอีกาดำนะครับรถแบตหมดครับ
บัด ต้ม อ้าวไม่มีใครได้แต้มครับ
ท่านใดที่จะขอ
ดูต่อ
ประเภทคู่อาวุโสชายหญิงนะครับดิวิชั่นสองนะครับ
เสียงแพ้โคศก
รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับขอให้ท่านมาจับ
เลยไม่อยากพูด <laughs> น้องก็เข้าไปครับทีม
ฉลากด้วยนะครับ
พีเอสวัน
เมืองทองทีมที่สอง
เข้าไปตองลูกนี้สวยครับเข้าดีด้วย
เดชบกน ทีมที่ห้า ประธานหนูทีมที่สาม
ดู นะครับ ลูกเข้าลูกนี้หลุดครับ นั่งเลยครับนั่งเลย ไม่เป็นไร นะครับ เอ้ยระวังครับ
ตอนนี้นะครับก็ ทุกประเภทนะครับทุกประเภทตอนนี้รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ
น้องก็ตี ลูกนี้ตีตีหลุดอีกแล้วครับ
งดแต้มต่อนะครับขอให้นักกีฬาทุกประเภทนะครับ เข้าใจนะครับรอบแปดทีมนะครับ
ลูกนี้ต้อง
สิบเอ็ดคะแนนนะครับ
เข้าคุมแล้วครับเพราะว่า
ยกเว้นคู่ชิงชนะเลิศเท่านั้นนะครับที่จะใช้สิบสามคะแนนนะครับ
เสียเปรียบลูกเลยครับ
ให้รับทราบทุกรอบนะครับ
ปั่นไปครับโอ้ลูกนี้เกือบเกือบสวยครับตอนนี้เสียเปรียบเยอะแล้วครับ
รอบสิบหกรอบแปดรอบสี่นะครับสิบเอ็ดคะแนนนะครับ ยกเว้นรอบชิงชนะเลิศนะครับใช้สิบสามคะแนนนะครับทุกประเภท
อันนี้เหมือนจะตีควบลูกควบแก่นแล้วนะครับพี่ไบร์ท ดูนะครับลูกนี้ น่าจะเล็งไปทั้งที่ลูกที่แก่นนะ ปังลูกอ่ะตายอ่ะแบบเฉือนๆนะ แต่ลูกตอนนี้เสียเปรียบเยอะนะครับ ลูกในมือเหลือเยอะกว่านะครับตอนนี้เหลือลูกอยู่ห้าต่อสองครับ ถ้าน้องเขาเข้าเปลี่ยนได้อีกก็จะเหลือลูกเป็นต่อสี่ต่อหนึ่งนะครับ ไปเคลิบ เหมือนเปลี่ยนด้วยครับลูกนี้เป็นต่อลูกเลยเยอะหัวนี้ ที่ไว้เหลือลูกเดียว ดูนะครับ โอ้ยนี่ตีแก่นออกอ่ะ ไม่มีใครได้แต้มครับเจตนาตีน้อยชัดๆนะครับ ไม่แปลก ครั้งแรก นะ ทีมน้องก็ยากขึ้นมาลูกนี้ก็หลุดนะ ตอนนี้เข้าคมอีกลูกหนึ่งนะมั้งครับ ตีเป้าสามรอบแล้ว <laughs> น้องก็ยาขึ้นมา โอ้ลูกนี้เข้าสวย
ครับขออนุญาตใช้เสียงครับ
โอ้ย มันเคลื่อนมาเปลี่ยนนะพี่แจ็คบอกเปลี่ยน
ก็ วันนี้นะครับมีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ บริษัท อาร์ เอส เอส ครับ สองพันสิบหก ครับ บริษัทกลุ่มบริษัท
ปุ๊บ
พัทรเมธากิจนะครับ เอ็ม พีเอ็มเค
เดี๋ยวจะได้ชมลูกตีลูกนี้ค่อนข้างค่อนข้างตียากอยู่นะครับ
Group นะครับบริษัทแกนไลน์อินโนเวชั่นครับ บริษัทกัฟครับ สนับสนุนน้ำดื่มนะครับ บริษัทวรประดิษฐ์ครับ บริษัท เอ ไอ ที บริษัทสามารถครับ บริษัท ทีเอชเอส
ดูนะครับ
นะครับ
เตรียมปล่อยลูกมา ป้อง
และบริษัทสิงห์ครับ
โอ้โห
บริษัท
โดนลูกตัวเองเหมือนกันครับ
ยูนิเพรสิเดนต์ครับ และสิ่งสำคัญครับ
ลูกนี้
บริษัท
มือ
มาราธอน
เบี้ยวมาโดนลูกตัวเองเหมือนกัน
แห่งประเทศไทยครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการในค่ำคืนนี้นะครับ เรายังเหลือรางวัลใหญ่ครับ เป็นไมโครเวฟโตชิบ้าอีกหนึ่งเครื่องนะฮะ
น้องเขาจะเข้ามาคุมอีกลูกหนึ่งนะครับ
รอกันสักนิดนึงนะครับ
เข้าเข้า
ใจเย็นๆกันสักนิดนึงนะครับ
อ้าง
ย้ำเรื่องขยะนะครับ เมื่อทานน้ำดื่มนะครับ แก้วขวดพลาสติกนะครับ อย่าทิ้งไว้ที่สนามนะครับ รบกวนนำไปทิ้งที่ถุงดำนะครับ หรือถังขยะที่เตรียมไว้ให้นะฮะ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ดูลูกตีของพี่แจ็คอีกลูกหนึ่งครับ ลอยมา
ขอบคุณครับ
ปัง โอ้นี่เต็มเม็ดนะสกรูจอดด้วยครับ ดูลูกเข้าของน้องกอย่า ปล่อยลูกมาปั๊มลูกนี้เปลี่ยนนะมันจะได้ดูลูกตีของพี่แจ็คอีกลูกหนึ่งครับ <laughs> ดูนะครับ รูปทรงการยืนก็เหมือนเคยเห็น บัง ที่เราได้ดูผม <laughs> บางคนก็อาจจะไม่ได้ดูเนาะตอนเขาเล่นทีมชาติชิงแชมป์โลกก็ดู การยืนลักษณะ ก็ส่งออกแววแบบ จะครองมือหนึ่งของโลกไปอีกนานอยู่ เข้ามามือรองจะได้ตีแล้วครับ
พี่เล่นมาปีกว่าแล้วสองปีแล้ว ตามหลังเรา เราเก้าพันแปดแล้ว
ลูกนี้น้องเขาต้องเข้าคมนะครับ เพราะลูกเสียเปรียบนะครับ
ใช่วนกลับเป็นเป็นแรงมั่ง มาเป็นด่าน
ได้แล้วหนึ่งแต้มนะครับตอนนี้ แต่เหมือน รอให้อีกสนามเล่นก่อนครับ ลูกนี้ต้องเข้าเก็บแต้มอย่างเดียวครับ เพราะว่าโดนคุมสามโอ้ย ลูกนี้ไม่ได้ครับ แต้มที่สองอะ โอ้ยได้แต้มเดียวครับ มันกระเด้งตามหมูเด้งไปหมดเลยครับสองลูก ไล่มาเป็นสองต่อหกครับ
ครับขออภัยนักกีฬาเงินบำรุงทีมทีมละ
จะให้ชมด้านหัวสนามครับได้ดูมุมใกล้
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
ลูกตีลูกเข้า เพราะว่า
ครับประเภท
จะได้เห็นชัดๆนะการเล่น
ดิวิชั่นสองคู่ชายนะครับ ดิวิชั่นสองคู่ชายนะครับสวีทโฮมกับประธานหนูครับ
ทีมน้องกอย่าได้ ได้ขึ้นลูกมา
เรียนเชิญที่เต็นท์คณะกรรมการจัดการแข่งขันครับ
ตอนนี้โอ้ยลูกนี้ออกนะครับ เสียเปรียบลูกทิ้งไปหนึ่งลูกฟรีๆนะครับ
และก็ขอชี้แจง เรื่องเงินบำรุงทีมให้ทราบนะครับ
สถานะตอนนี้เท่ากับเล่นห้าลูกกับหกลูก
ดิวิชั่นสองคู่ชายนะครับชนะเลิศได้รับเงินบำรุง
ดูลูกเข้าของทีม
ครับสวีทโฮมกับประธานหนูครับดิวิชั่นสองครับดิวิชั่นสองครับ
อี เอส วันครับ
เรียนเชิญที่เต็นท์คณะกรรมการจัดการแข่งขันครับ
ลูกนี้น้องเขาเข้าสวยนะครับ ลูกนี้ถ้าเข้าไม่เปลี่ยนจะเสียเปรียบหนึ่งลูกทันทีนะครับ เพราะว่า ปล่อยออกมาคนละลูกแล้ว ดึงลูกไม่ถึงครับตอนนี้ มาดูลูกตีพี่ใบครับ ทีมชาติไทยเหมือนกัน ลูกนี้ลอยมาผิดนะ ปังโอ้ตกหน้าลูกนี้
ครับประธานหนู
ลูกนี้เหมือนจะตีน้อยครับตีจันนะ ถ้าเล็งแบบนี้ตีจันแน่นอน อีน้อย ปัง ไม่โดนครับ
ประเภทคู่อาวุโส
ตอนนี้
ชายหญิง
เหลือหนึ่งลูกเท่านั้นนะครับจะจะคุมยังไง
ดิวิชั่นสอง สนามที่ห้าสี่เมืองทองสองแข่งกับสจจ่าต่อย
ต้องเข้าซบลูก
สนามห้าสิบห้า
บนให้ได้นะครับ
ประธานหนูสามแข่งกับ้เดชบกนห้า
โอ ย เป็นแบบนี้พี่แจ็ค
สนามสามหกสนามห้าสิบหก
ตีแล้วมั้งครับ ให้ดูลูกตีลูกนี้นะ รอรอให้อีกสนามเล่น ยุง ลูกนี้ถ้าตีจอดมันเหมือนเกมครับมันได้หกแต้มแล้ว โอ้ย เกมเฉยอะฮะตีจอด เพราะว่าลูกเหลือในมือหกแต้มแต้มเก่าอยู่หกเกินสิบเอ็ดด้วยซ้ำ เป็นว่าทีม พี เอ เอส วัน ชนะไป เป็นครั้งแรกที่เห็นแจ็คสุพรรณเล่นนะแชมป์โลกมือหนึ่งของโลกด้วย